สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ ชายแดนด้านเขาพระวิหาร เดินตรวจตราเข้มเวลากลางคืน สร้างความมั่นใจให้ประชาชนค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ด้วยการเดินตรวจตราและลาดตระเวนในเวลากลางคืนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความมั่นใจและเสริมความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่โดยที่บ้านโนนเจริญ ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ เป็นหมู่บ้านชายแดนมีชรบจำนวน สิบเจ็ด นาย นำโดยนายบัวการอุ่นอ่อนผู้ใหญ่บ้าน และตำแหน่งผู้บังคับหมู่ชุดชรบ นำชุดออกตรวจเยี่ยมและเดินลาดตระเวน ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการปฏิบัติงานของชุดชรบมุ่งเน้นการป้องกันและเฝ้าระวัง ทั้งการตรวจสอบบุคคลแปลกหน้าปัญหายาเสพติดรวมถึงสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้าน ในการเฝ้าระวังสถานการณ์ชายแดน โดยได้มีการเดินตรวจพื้นที่และการจัดเวรยาม นางกาญจนาสนามวงทองอายุ สามสิบเก้า ปี เจ้าของร้านค้าในหมู่บ้านโนนเจริญเปิดเผยว่า รู้สึกมั่นใจมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยดูแลชายแดน มีชุดชรบจึงไม่มีความหวาดกลัว ผู้นำชุมชนก็ดูแลอย่างดีเสียสละเวลาพักผ่อน เพื่อดูแลหมู่บ้านดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด ทำให้ชาวบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติ มีกำลังใจที่ดี ไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือตื่นตระหนกแต่อย่างใด ด้านนายบัวการอุ่นอ่อนกล่าวว่า ชุดชรบมีหน้าที่ดูแลตรวจตราผู้สัญจรไปมา คนแปลกหน้า ดูแลทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน และเดินตรวจตราทุกชั่วโมงมีการจัดเวรยามให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน มีความรู้สึกอุ่นใจ ที่เห็นชรบออกตรวจ ทั้งร้านค้าต่างๆก็รู้สึกปลอดภัย การดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนเป็นไปด้วยความสงบ ไม่มีความแตกตื่นค่ะ